สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ซูโยเว่ยก็เอาชนะไปได้หนึ่งคนเรียบร้อยแล้วนะ พอชนะเสร็จปุ๊บก็กำลังบอกเลยนะครับว่าให้นำคนต่อไปออกมาสู้กับนางได้เลย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ ยี่สิบเก้า ปะทะหลิวซี คนต่อไป เสียงใสๆของซูโยเว่ยดังออกมาจากเวที ทำให้เกิดเสียงโห่ร้องมากมาย ที่สุดแล้ว ชัยชนะของซูโยเว่ยก็งดงามเป็นอย่างยิ่ง การโจมตีของเฉาหลิงที่ดูดุร้ายแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ศิษย์ชั้นเรียนระดับหนึ่งจำนวนมากส่งเสียงโห่ร้องตะโกนชื่นชม และให้กำลังใจซูโยเว่ยขณะที่สีหน้าตึงเครียดของชูเทียนหยางดูผ่อนคลายลง โชคดีที่ความหวังที่เขามอบให้กับซูโยเว่ยนั้นไม่ได้สูญเปล่า ชีเย่ขมวดคิ้วขณะได้ยินเสียงโห่ร้องดังลั่นจากข้างสนาม ขณะที่หลิวซีกัดฟันแน่นด้วยความโกรธ สิ่งเดียวที่นางเห็นไม่ได้ก็คือ ได้เห็นซูโยเว่ยกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน หลิวซีกล่าวอย่างเย็นชาว่า ฟานอู ฟานอูพยักหน้า ร่างของเขากระโดดขึ้นไปบนเวทีฟานอูกำหมัดแน่นเข้าหาซูโยเว่ยและกล่าวว่า ช่วยชี้แนะข้าด้วย ผู้ตัดสินตะโกนเสียงดัง เริ่มได้ พึบ เช่นเดียวกับการแข่งขันในครั้งก่อน ฟานอูเป็นคนแรกที่เคลื่อนไหว พลังพุ่งพ่านของเขาเข้าสู่ที่ขา ทำลายหินบนพื้นในขณะที่ร่างของเขาพุ่งไปหาซูโยเว่ยอย่างดุร้าย มือของเขากลายเป็นกรงเล็บฟันนางอย่างโหดร้าย กรงเล็บเสือขย่ำเกาเสียงคำรามดังมาจากอากาศขณะที่มือเป็นกรงเล็บฟันลงมา ไม่ว่าการโจมตีของเขาจะรุนแรงสักเพียงใด ก็ไม่สามารถแม้แต่จะเฉียดร่างของซูโยเว่ยได้ ร่างของนางล่องลอยไปมาราวกับกลุ่มควัน โดยหมัดแต่ละหมัดกระทบเพียงอากาศเท่านั้น ศาสตร์หยวนระดับสูง ควันล่องลอยเหรอ ดวงตาของโจหยวนเป็นประกายขณะที่เขากล่าวชื่นชม ศาสตร์หยวนนี้เป็นหนึ่งในศาสตร์ที่เรียนรู้ได้ยากที่สุดในสำนักศึกษาต้าโจใครจะคิดว่าซูโยเว่ยจะสามารถเชี่ยวชาญมันได้ ท่าควันล่องลอยอาจไม่ล้ำลึกเท่ากับท่าก้าวย่างมังกร แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แนวคิดในท่านี้ก็คือใช้แรงภายนอกเพื่อเคลื่อนไหว ยิ่งคู่ต่อสู้โจมตีมาแรงมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะโจมตีโดนก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ความพ่ายแพ้ของฟ่านอูไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ขณะที่โจหยวนตัดสินเช่นนี้เช่นเดียวกับเฉาหลิงเลือดในร่างกายของฟ่านอูเริ่มเดือดพล่านเนื่องจากการต่อสู้ที่เข้มข้นดวงตาของเขาแดงก่ำพลังหยวนค่อยๆรุนแรงมากขึ้นดวงตาของซูโยเว่ยเป็นประกายเมื่อร่างของนางหันไปอย่างกระทันหันแล้วพุ่งตรงไปหาฟ่านอูเมื่อเห็นเช่นนั้นฟ่านอูตะโกนชกหมัดออกไปโจมตีกลางอากาศตรงหน้าเข้าด้วยพลังอันรุนแรงพุ่งเข้าใส่ซูโยเว่ยแต่แล้วเสี้ยววินาทีก่อนการกระทบกันซูโยเว่ยได้ส่งแรงเบาๆไปที่ฝ่าเท้าของนางอย่างชาญฉลาดและร่างของนางก็ลอยขึ้นไปเหนือฟ่านอูพร้อมกันนั้นก็ส่งฝ่ามือไปกระทบที่ศีรษะของฟ่านอู แปะ พลังงานสดชื่นอีกสายหนึ่งไหลเข้าสู่ร่างกายทำให้เลือดที่เดือดพล่านภายในร่างกายสงบลงในทันทีพลังหยวนเริ่มปั่นป่วนโดยที่ซูโยเว่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมฟ่านอูก็ล้มลงนอนหงายพร้อมกับครวญครางเลือดสดๆไหลออกจากมุมปากของเขา ฉากนี้ทำให้เกิดเสียงโห่ร้องดังไปทั่ว ลิวซีกัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงดังเอียดดวงตาของฉีเย่มืดลงขณะมองไปและกล่าวว่า นางรู้แล้วว่ามีอัคราเลือดเดือดอยู่ และพบวิธีที่จะจัดการกับมัน แม้ว่าฉีเย่จะไม่รู้ว่าทำไมแต่เขาสัมผัสได้ว่าซูโยเว่ยจงใจรอให้เลือดของฟ่านอูเดือดก่อนที่นางจะเคลื่อนไหว ซูโยเว่ย นางช่างเป็นปัญหาซะจริง คิ้วของฉีเย่ขมวดเข้าหากันการแข่งขันสองนัดที่พวกเขาเอาชนะมาได้อย่างยากลำบากนั้นถูกซูโยเว่ยลดคะแนนเหลือศูนย์ในพริบตาขัดขวางแผนการของเขาที่ทำให้โจหยวนเหนื่อยก่อนการแข่งขันซูโยเว่ยยืนอย่างสง่างามบนเวทีนางสงบพลังหยวนในร่างกายก่อนที่ดวงตาเย็นชาจะหันไปทางลิวซีในขณะที่เสียงไร้อารมณ์ดังขึ้น ซูโยเว่ยชั้นเรียนระดับหนึ่ง ขอท้าลิวซีชั้นเรียนระดับสองคำพูดเหล่านี้ทำให้ใบหน้าของหลายคนกระตุกในทันทีเมื่อคิดว่าซูโยเว่ยจะต่อสู้ติดต่อกันสามครั้ง ฮะ ดีดี นางนี่กล้าท้าทายข้าช่างโง่เง่า ที่ไม่รู้จักขีดจำกัดของตนเองลิวซีโกรธมากจนหัวเราะออกมาก่อนที่จะจ้องมองซูโยเว่ยอย่างดุร้ายลิวซีกระโดดขึ้นไปบนเวทีสายตาเย็นชาของนางจ้องไปที่ซูโยเว่ยขณะที่นางกล่าวว่า เนื่องจากเจ้าเป็นคนก่อปัญหา ข้าก็ยินดีจะอำนวยความสะดวกให้ซูโยเว่ยตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจว่าใครเป็นคนสร้างปัญหา นี่เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะท้าทายข้าหลังจากเอาชนะขยะไร้ประโยชน์ทั้งสองชิ้นนั้นได้ ตอนที่ข้าเริ่มฝึกในสำนักศึกษาตอนนั้นเจ้ายังไปขออาหารจากที่อื่นอยู่เลย ลิวซียังคงเยาะเย้ยต่อไป นี่เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะเข้ามาในสำนักศึกษาต้าโจ ถ้าโจหยวนไม่ได้ไปรับเจ้ามาจากถนนที่สกปรกนั่นได้ยินดังนั้นดวงตาของซูโยเว่ยเพียงแค่ลดลงตอบสนองต่อคำพูดที่รุนแรงของหลิวซีขณะที่นางตอบด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงช่วยเขาขจัดอุปสรรคทั้งหมดอย่างพวกเจ้าออกไป กรรมการส่ายหัวจากคำกล่าวไปมาระหว่างทั้งสองสาวโดยไม่เสียเวลาเขาจึงได้โบกมือ เริ่มได้ประกายไฟลุกโชนในดวงตาระหว่างสองสาวที่สายตาสอดประสานกัน เปิดพลังสภาวะเส้นทางลมปราณหกช่องทางแสงพลังหยวนไหลไปรอบๆเด็กสาวทั้งสองในเวลาเดียวกันเสี้ยววินาทีต่อมาลิวซีก็เคลื่อนไหวนางปรากฏตัวต่อหน้าซูโยเว่ยในพริบตาขณะที่มือหนึ่งฟันลงมาพลังหยวนหมุนวนไปรอบๆปลายนิ้วของนางทำให้เกิดรัศมีอันเฉียบคม ศาสตร์พายุซับชึบ แม้แต่อากาศก็ถูกแยกออกจากกันด้วยการฟันนี้ลิวซีไม่แสดงความเมตตาใดๆใช้ศาสตร์หยวนระดับสูงในทันทีนางโจมตีด้วยพลังอันน่าทึ่ง พลังของมันนั้นสามารถผ่าหินออกเป็นสองส่วนได้อย่างง่ายดายเนื่องจากเป็นลูกสาวของหลิวโฮหลิวซีจึงได้รับทรัพยากรในการฝึกฝนจำนวนมหาศาลและศาสตร์หยวนที่นางมีอยู่ในคลังก็ไม่ธรรมดาเมื่อเห็นการโจมตีที่น่าเกรงขามของหลิวซีเท้าของซูโยเว่ยก็ผลักออกจากพื้นขณะที่นางแสดงศาสตร์หยวนควันล่องลอยอีกครั้งและถอยกลับเหมือนเมฆหมอก เจ้าคิดว่าข้าจะเหมือนไอ้โง่สองคนนั้นหรืออย่างไร ก้าววิญญาณแห่งสายลมรอยยิ้มแห่งความดูถูกปรากฏบนริมฝีปากของหลิวซีสายลมแรงกล้าพัดกระโชกนางปรากฏตัวต่อหน้าซูโยเว่ยที่กำลังถอยหนีราวกับพายุก้าวเพียงก้าวเดียวของนางมือก็ได้ฟันลงมาอีกครั้ง ฝ่ามือพายุซับเพื่อตอบโต้การไล่ล่าอย่างไม่ลดละของหลิวซีนี้นิ้วทั้งสองข้างของซูโยเว่ยก็ยื่นไปด้านหน้าอย่างรุนแรงเปล่งประกายแสงหยกขณะที่นิ้วทั้งสองข้างปะทะกันโดยตรงกริ๊ง การประทะกันนั้นเปรียบเสมือนการที่หยกได้ถูกกระทบกันพลังหยวนที่ต่อต้านซึ่งกันและกันทำให้ลมพัดออกไปด้านนอกเกิดรอยแตกขึ้นบนเวที ทั้งซูโยเว่ยและหลิวซีต่างถูกผลักถอยหลังไปสิบเก้าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหลิวซีเป็นฝ่ายได้เปรียบในการประทะครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วศาสตร์พายุสับของนางนั้นเป็นศาสตร์หยวนระดับสูงในขณะที่นิ้วทำลายหยกเป็นเพียงระดับกลางเท่านั้น ลองมาดูกันซิว่าเจ้าจะรับการโจมตีของข้าได้กี่ครั้งลิวซีเยาะเย้ยขณะที่นางเปิดใช้งานศาสตร์พายุสับอีกครั้งพายุดูเหมือนจะกรีดร้องขณะที่ร่างของนางมุ่งตรงไปที่ซูโยเว่ยฝ่ามือที่เต็มไปด้วยพลังหยวนอันร้ายแรงฟาดฟันอากาศจนเกิดรอยแตกบนพื้นด้านล่างซูโยเว่ยถอยหนีอย่างต่อเนื่องจนตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบ นางกำลังถูกกดดันโดยพลังหยวนของฝ่ายตรงข้าม โจหยวนขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะที่เฝ้าดูฉากนี้ซูโยเว่ยมีความสามารถแต่ศาสตร์หยวนระดับสูงถือได้ว่าเป็นระดับสูงสุดในสำนักศึกษาต้าโจแล้วไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าต้องมีส่วนสนับสนุนเพื่อเรียนรู้ศาสตร์หยวนเหล่านั้นนางไม่สามารถเทียบได้กับริวซีซึ่งมีศาสตร์หยวนมากมายที่ส่งต่อกันมาของตระกูลของนาง บุคคลที่มีไหวพริบเฉียบแหลมหลายคนก็สามารถมองเห็นสถานการณ์อันน่าอึดอัดของซูโยเว่ยได้ทำให้พวกเขารู้สึกสงสารพวกเขาบอกได้เพียงว่าสถานการณ์น่าจะกลับกันหากซูโยเว่ยได้เรียนรู้ศาสตร์หยวนในระดับเดียวกัน กิ้ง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 ร่างสองร่างกระพือหลบหลีกเหมือนผีเสื้อบนเวทีโดยที่ร่างหนึ่งโจมตีอีกร่างหนึ่งป้องกันหลิวซีรู้สึกดีใจเมื่อเห็นซูโยเว่ยถูกกดดันด้วยตัวของนางเองอยู่ตลอดเวลาอาการเยาะเย้ยก็เกิดขึ้น แล้วยังไง ถ้ามีความสามารถในสายตาของข้า นางก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงต่ำต้อยไร้ค่าการท้าทายข้าก็เหมือนการแสวงหาความอับอายขายหน้าให้ตนเองซูโยเว่ยเงียบกันขณะที่นางยังคงหลบหลีก เจ้าไม่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเจ้าหรือไงช่องว่างระหว่างพวกเราถูกกำหนดไว้นานแล้วไม่ว่าเจ้าจะพยายามมากเพียงใดเจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะความแตกต่างเรื่องสถานะระหว่างเราได้หรอกริมฝีปากของหลิวซียกขึ้นเป็นรอยยิ้ม หากศาสตร์หยวนระดับสูงเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้เจ้าตกอยู่ในสภาวะน่าสังเวชนี้ได้ แล้วถ้าข้าใช้ศาสตร์หยวนระดับดำทมิฬเล่าแสงเย็นวาบขึ้นในดวงตาของหลิวซีนางจะทำลายความมั่นใจทั้งหมดของซูโยเว่ยให้ส่งผลต่อสภาพจิตใจในอนาคตและทิ้งเงาแห่งความสงสัยไว้ในหัวใจ ร่างของหลิวซีหยุดชะงักลงกระทันหันดูนิ้วมือของนางที่งออยู่กระแสพลังหยวนไหลออกมาบรรจบกันมันรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งที่กลางฝ่ามือและสุดท้ายก็กลายเป็นพลังลม ใบมีดลมสั่นสะเทือนด้วยเสียงร้องแหลมสูงขณะที่อากาศรอบๆถูกพัดออกไปอย่างต่อเนื่อง ศาสตร์หยวนระดับดำทบินขั้นต่ำ ดาบสายลมเขียวความโหดร้ายฉายผ่านดวงตาของหลิวซีขณะที่นางฟันไปที่ซูโยเว่ยใบมีดลมพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วและเฉือนผ่านอากาศขณะที่มันพุ่งตรงไปหาซูโยเว่ยอย่างรวดเร็วสถานที่ที่พัดผ่านระเบิดออกในทันทีแม้แต่กรรมการก็ยังเตรียมจะเข้าแทรกแซงเพื่อช่วยซูโยเว่ยแต่แล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนดวงตาที่สดใสของซูโยเว่ยได้ขณะที่นางจ้องมองไปที่ใบมีดสายลมเขียวในรัศมีอันแหลมคมของมันทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงบนผิวหนังแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลออกไป แต่นางก็ยังคงไม่เคลื่อนไหวเพื่อหลบหลีกมันริมฝีปากของซูโยเว่ยเปิดออกเล็กน้อยขณะที่นางมองไปที่หลิวซีที่มีความสุขและกล่าวว่า เป็นเรื่องจริงที่ข้าไม่มีศาสตร์หยวนระดับสูงมากมายเหมือนกับเจ้า แต่อย่างไร ข้าก็ไม่เห็นด้วยกับคำพูดนี้ ช่องว่างระหว่างเราไม่ใช่สิ่งที่จะเกินข้ามผ่านไปได้อย่างที่เจ้าพูด คนอย่างเจ้าจะจินตนาการถึงความพยายามของข้าได้อย่างไร มือของซูโยเว่ยค่อยๆปิดลง จู่ๆพลังหยวนอันทรงพลังก็ปะทุออกมาจากร่างกายของนางทำให้เสื้อนะเสื้อผ้าของนางปลิวไสว ผมของนางสะบัดปลิว เปิดสภาวะเส้นทางลมปราณเส้นที่เจ็ด ทั้งสนามต่างบ้าคลั่งเมื่อได้ยินเสียงตะโกนของซูโยเว่ยดังขึ้น ในขณะที่บุคคลจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองมาด้วยความตกใจ แม้แต่ในความฝันที่แสนวิเศษ ก็ไม่มีใครจะจินตนาการได้ว่าซูโยเว่ยจะสามารถเปิดช่องทางลมปราณเส้นที่เจ็ดของนางได้ โดยใช้การต่อสู้เป็นแรงผลักดัน เสียงตะโกนชัดเจนดังขึ้นทั่วบริเวณ ขณะที่พลังหยวนฟ้าดินพุ่งเข้าหาซูโยเว่ยในขณะเดียวกันรัศมีอันทรงพลังระเบิดออกมาจากร่างกายของนาง ผมสีดำของซูโยเว่ยราวกับกำลังเต้นรำในสายลม ขณะที่แสงพลังหยวนพุ่งผ่านร่างกายของนาง แสงหยวนทั้งหมดในที่สุดก็มาบรรจบกันที่นิ้วทั้งสองของนางทำให้ปลายนิ้วเปล่งประกายงดงามราวกับหยก ขณะที่สั่นไหวด้วยพลังอันร้ายแรง สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งพื้นที่ ศาสตร์หยวนนิ้วทำลายหยก ซูโยเว่ยจ้องมองใบมีดลมสีเขียวที่กำลังพุ่งเข้ามาหานาง แสงสีเขียวนั้นแหลมคมมากจนสามารถฉีกพื้นดินได้ แต่ใบหน้าของนางกลับไม่แสดงความหวาดกลัวใดๆ ในทางกลับกัน นางได้ก้าวไปด้านหน้าอย่างสง่างามขณะที่นิ้วเหมือนหยกทั้งสองนิ้วตวัดแทงใบมีดลมอย่างทรงพลัง กริ๊ง พลังสองสายปะทะกัน ในขณะที่เสียงโลหะกระทบกันก็ดังขึ้น ทุกคนเห็นใบมีดลมสีเขียวเริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ก่อนที่จะแตกออกด้วยเสียงดังปัง เปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวกระจายเต็มท้องฟ้า แม้ว่าหลิวซีจะสามารถแสดงศาสตร์หยวนระดับดำทมิฬขั้นต่ำได้ แต่สุดท้ายก็ไร้ประโยชน์ เมื่ออยู่ต่อหน้าซูโยเว่ยที่สามารถเปิดช่องทางลมปราณเจ็ดช่องทางได้ ฉากนี้ทำให้ใบหน้าหลิวซีบิดเบี้ยว นางกรีดร้องออกมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปไม่ได้ นางยากที่จะเชื่อว่าศาสตร์หยวนระดับดำทมิฬขั้นต่ำของนาง จะถูกโจมตีกลับจนกระจัดกระจายด้วยศาสตร์หยวนระดับกลางของซูโยเว่ย ควับ อย่างไรก็ตามซูโยเว่ยไม่ได้ให้เวลาหลิวซีในการตกใจ นางรีบวิ่งเข้าไปหาหลิวซีในทันที เพื่อตอบโต้หลิวซีใช้ก้าวย่างวิญญาณแห่งสายลมเพื่อถอยหนีอย่างร้อนรนก่อนหน้านี้นางสามารถใช้กระบวนท่าก้าววิญญาณแห่งสายลมเพื่อเทียบเคียงความเร็วของซูโยเว่ยได้ แต่ตอนนี้ซูโยเว่ยก้าวไปสู่อีกขั้นแล้ว หลังจากที่นางเปิดช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่เจ็ดดังนั้นซูโยเว่ยใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจก็เข้าใกล้หลิวซีการแสดงออกของหลิวซีเปลี่ยนไปเมื่อนางเห็นซูโยเว่ยเข้ามาหาอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าอันเย็นชาและตะโกนออกมา เจ้าสาวน้อยผู้ต่ำต้อย เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ ด้วยคำถามของหลิวซีนี้ นิ้วหยกของซูโยเว่ยพุ่งเข้าไปข้างหน้าราวกับสายฟ้าฟาด ทะลุอากาศก่อนจะตกลงบนไหล่ของหลิวซี เลือดสดๆพุ่งออกมาในทันทีทำให้มีรอยแผลยาวขณะที่ร่างของหลิวซีกระเด็นออกไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนา นางตกลงสู่พื้นก่อนที่จะหยุดลง ซูโยเว่ยเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และมาถึงที่ร่างอันน่าสมเพช ใบหน้าของซูโยเว่ยเย็นชาขณะที่นางลดสายตาลง ความหนาวเย็นที่สั่นไหวในดวงตาของนางทำให้หลิวซีตัวสั่น ซูโยเว่ยจ้องมองหลิวซีและพูดด้วยน้ำเสียงเฉยเมย เป็นความจริงที่ข้าไม่ได้มาจากตระกูลที่มีอำนาจเหมือนกับเจ้า แต่ข้าจะใช้ความสามารถและความพยายามทั้งหมดของข้าเพื่อชดเชยความแตกต่างทั้งหมดนี้ ดังนั้นเจ้าไม่ได้น่าทึ่งขนาดนั้นในสายตาของข้าเลย หลิวซีกัดฟันแน่น นอกจากนี้ยังมีบางอย่างที่ข้าอยากจะบอกเจ้ามานานแล้ว มุมปากเล็กๆของซูโยเว่ยยกขึ้น แสดงด้วยท่าทางเหยียดหยามขณะที่นางกล่าวอย่างแผ่วเบา ครั้งหนึ่งเจ้าเคยกล่าวว่าองค์ชายเป็นคางคก แต่ข้าอยากจะบอกเจ้าเสมอว่า เมื่อเทียบกับเขาแล้ว เจ้าเป็นคางคก แถมยังเป็นคางคกที่อยู่ก้นบ่อน้ำ ลิวซีแทบจะคลั่งด้วยความโกรธ นางไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าจะถูกเรียกว่าคางคก และไม่สามารถโต้แย้งใดๆได้ ไม่เพียงแต่นางจะพ่ายแพ้ การพ่ายแพ้ของนางต่อซูโยเว่ยช่างน่าสมเพชจริงๆ มันมากเกินกว่าที่นางจะทานทนได้ นางก็ได้แต่กรอกตาจนเห็นเป็นสีขาวล้วน ขณะที่นางก็เป็นลมล้มพับไป กรรมการเข้ามาใกล้หัวเราะอย่างขมขื่นเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ ก่อนที่เสียงอันแข็งแกร่งของเขาจะดังขึ้น ซูโยเว่ยเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ ทั้งสนามมีเสียงกรีดร้องนับไม่ถ้วนระเบิดขึ้น ในขณะที่สายตาตกตะลึงจ้องมองไปที่หญิงสาวผู้กล้าหาญและสง่างามที่ยืนอยู่บนเวที ไม่มีใครคาดคิดว่านางจะสามารถพลิกสถานการณ์และเอาชนะลิวซี ผู้มีศาสตร์หยวนขั้นสูงมากมายศิษย์ทุกคนในชั้นเรียนระดับหนึ่ง ยืนขึ้นปรบมือขณะที่เขาโห่ร้อง สายตามองไปยังซูโยเว่ยเต็มไปด้วยความชื่นชม ช่างเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยม นางไม่ได้มีภูมิหลังยอดเยี่ยมแบบนั้น นางยังดื้อรั้นเหมือนกับดอกชบาที่พลิ้วไหวในพายุ ไม่กลัวแม้กระทั่งลมฝนขณะที่มันเบ่งบานอย่างไม่เกรงกลัว สาวน้อยคนนี้ไม่เลวเลย บนแท่นชมวิวตรงกลาง โจชิงอดไม่ได้ที่จะชมนาง เขาสามารถบอกได้เลยว่าซูโยเว่ยได้ฝืนเปิดช่องทางเส้นลมปราณในก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นการกระทำที่เสี่ยงมากในการต่อสู้ ความกล้าหาญและความเฉียบขาดนั้นทำให้ใครๆก็ต้องชื่นชม เขานั้นคร่ำครวญนึกถึงพรสวรรค์และลักษณะนิสัยของซูโยเว่ย หากนางเกิดมาในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ นางคงได้กลายเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลไปนานแล้ว และทำให้อัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนต้องโค้งคำนับให้นาง เสียงโห่ร้องที่ท่วมท้นสนามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซูโยเว่ยไม่ได้สนใจเสียงเชียร์เหล่านั้น แต่สายตาของนางกลับมองไปทางโจหยวน เห็นโจหยวนยกนิ้วโป้งให้กับนาง ริมฝีปากของนางโค้งขึ้นเล็กน้อย เมื่อดวงตาของนางเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ภายใต้ความสนใจของสายตาจำนวนนับไม่ถ้วน นางหันศีรษะมองตรงไปที่ฉีเย่ขณะที่เสียงอันชัดเจนของนางดังขึ้น ซูโยเว่ย ชั้นเรียนระดับหนึ่ง ขอท้าประลองฉีเย่ชั้นเรียนระดับสอง เงียบกริบ เสียงโห่ร้องที่ดังทั่วท้องฟ้าได้หยุดลงอย่างกระทันหัน ทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าซูโยเว่ยจะท้าทายฉีเย่ โจหยวนก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันกับการกระทำของซูโยเว่ยได้แต่บ่นพึมพำเบาๆ นางประมาทเกินไป ข้างๆเขาหยางใจซ่งซิวซุยก็มองหน้ากันแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี บนแท่นผู้นำชั้นเรียนท่าทางฉีเย่ดูค่อนข้างมืดมนเขาจ้องมองไปที่ซูโยเว่ยและยืนขึ้นพร้อมกับพูดน้ำเสียงเรียบๆว่า เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า เจ้าออกจากเวทีไปก่อนเถอะ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราได้ลองแล้วซูโยเว่ยไม่ขยับเขยื้อนแสงเย็นฉายออกมาในดวงตาของนางขณะที่นางจ้องมองไปที่ฉีเย่เนื่องจากฉีเย่วางแผนจะทำให้โจหยวนเหนื่อยล้านางจะทำแบบเดียวกันแม้ว่านางจะไม่สามารถเอาชนะฉีเย่ได้แต่ก็สามารถลดทอนพลังของฉีเย่ได้ไม่มากก็น้อยนางรู้ว่าการสอบจัดอันดับชั้นเรียนนี้มีความสำคัญต่อโจหยวนมากและตั้งใจจะทำทุกวิถีทางเท่าที่ทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสชนะให้กับเขา สีหน้าของฉีเย่เต็มไปด้วยความโกรธเขาเข้าใจเจตนาของซูโยเว่ยเป็นอย่างดีและอดไม่ได้จะรู้สึกโกรธเล็กน้อยกลวิธีที่เขาได้วางแผนเอาไว้ให้ใช้กับโจหยวนตอนนี้ถูกซูโยเว่ยกลับมาใช้กับตัวเขาเอง ชีเย่กล่าวด้วยเสียงเย็นชาว่า สาวดื้อรั้น เจ้าประมาทเกินไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานปลายเท้าของเขาก็ผลักออกจากพื้นพร้อมกับร่างเขาบินไปบนเวที ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของเส้นลมปราณเจ็ดช่องทางด้วยการกระทืบเท้าเพียงครั้งเดียวพลังหยวนก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาแสงหมุนวนรอบตัวขณะที่พื้นดินใต้เท้าเขาแตกเป็นเสี่ยงๆรัศมีอันน่าประหลาดใจแผ่กระจายรัศมีนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าของซูโยเว่ยหลายเท่านักชีเย่นั้นได้เปิดช่องลมปราณเจ็ดช่องทางของเขามานานแล้วในขณะที่ซูโยเว่ยเพิ่งฝ่าด่านได้ช่องว่างระหว่างทั้งสองคนนั้นย่อมไม่เล็กอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าสามารถรับหมัดเดียวของข้าได้ ข้าจะยอมให้เจ้าชนะข้าไปเลย ชีเย่เย้ยหยันอย่างภาคภูมิใจเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก็พุ่งไปด้านหน้ากำนิ้วทั้งห้าแน่นเป็นกำปั้นขณะที่พลังหยวนภายในร่างกายของเขาพลุ่งพล่านราวกับคลื่นพุ่งผ่านช่องลมปราณของเขาเข้าสู่กำปั้นทำให้กำปั้นของเขาสว่างวาบขึ้นในทันทีราวกับว่าพลังระเบิดบรรจุอยู่ภายใน ตาดหยวนระดับดำทมิฬขั้นต่ำ มัดอาชาอัศนีบาทซุ่ม ฉีเย่ปล่อยหมัดออกมาพร้อมเสียงร้องอันเยือกเย็นทันใดนั้นก็มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่นพร้อมกับตราประทับรูปอาชาพุ่งออกมาเหมือนสายฟ้าพุ่งเข้าหาซูโยเว่ยอย่างรุนแรงฉีเย่ได้เริ่มการต่อสู้ด้วยศาสตร์อยู่ระดับดำทมิฬขั้นต่ำเห็นได้ชัดว่าเขาวางแผนที่จะจบการต่อสู้ในพริบตาและนำศักดิ์ศรีของพวกเขากลับมาก่อนหน้านี้ที่ได้เสียคืนไป ใบหน้าอันงดงามของซูโยเว่ยกลายเป็นเคร่งขรึมอย่างมากในขณะนี้พลังหยวนทั้งหมดในร่างกายของนางเริ่มหมุนเวียนนางสังเกตเห็นอาชาอัศนีเรืองแสงเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาร่างกายของนางก็ถอยหนีอย่างรวดเร็วจากแรงของหมัดนี้นางรู้ว่าไม่สามารถรับหมัดนี้ได้ตรงๆดังนั้นนางจึงเปลี่ยนกลยุทธ์โดยตั้งใจจะใช้การถอยหลังเพื่อยื้อเวลาอีกสักเล็กน้อย เจ้าหลบมันไม่ได้หรอกชีเย่หัวเราะอย่างเย็นชาเมื่อเห็นสิ่งนี้ดวงตาของเขาเปล่งประกายความเร็วของหมัดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเหมือนสายฟ้าฟาดมันปรากฏขึ้นต่อหน้าซูโยเว่ยในพริบตาและพุ่งเข้าใส่นางปัง รอยร้าวแตกกระจายทั่วเวทีประลองสิ่งเดียวที่ซูโยเว่ยรู้สึกได้ก็คือพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งพุ่งเข้ามาที่นางร่างกายของนางถูกเหวี่ยงไปด้านหลังเลือดปรากฏขึ้นที่มุมปากขณะที่นางครางออกมาซูโยเว่ยไม่สามารถสู้ได้แม้จะเปิดสภาวะช่องทางเส้นลมปราณเจ็ดช่องทางของนางแล้วขณะที่ร่างของซูโยเว่ยกระเด็นออกจากเวทีร่างร่างหนึ่งก็ลอยขึ้นไปในอากาศยื่นแขนออกไปรับหญิงสาวเอาไว้ก่อนจะลงมาอย่างอ่อนโยนซูโยเว่ยจ้องมองใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นตรงหน้านางนางได้แต่หัวเราะเบาๆและพูดด้วยท่าทีเขินอายเล็กน้อย ข้าไม่สามารถทำอะไรได้เลย ดูเหมือนว่าข้าจะหยิ่งผยองเกินไป ผู้ที่เข้ามาช่วยซูโยเว่ยไว้ก็คือโจหยวนแววตาของเขาฉายแววดุร้ายเมื่อเขาเห็นเลือดที่มุมปากของซูโยเว่ยในขณะที่เขาตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ตอนนี้เจ้าได้ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์มามากแล้ว ดังนั้นปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เองเถอะ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย เราจะไม่แพ้หรอก พลังในร่างของซูโยเว่ยไม่เหลืออีกแล้วนางจึงได้แต่นอนอยู่ในอ้อมแขนของโจหยวนที่ดวงตาที่หลีลงเหมือนกับแมวน้อยที่อ่อนล้าความกล้าหาญเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ปรากฏอีกต่อไปโจหยวนลงมาที่พื้นแล้วส่งซูโยเว่ยให้กับซงซิวซุยจากนั้นเขาจึงเงยหน้าขึ้นมองไปขณะสายตาคมกริบของเขาเล็งไปที่ฉีเย่ที่ยืนอย่างภาคภูมิใจ เพียงแค่กระทืบเท้าร่างของเขาก็ทะยานขึ้นไปในอากาศท่ามกลางสายตาที่เฝ้าดูจำนวนนับไม่ถ้วน เขานั้นได้หยุดยืนอยู่บนเวทีเหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ ในเวลาเดียวกันเสียงอันเยือกเย็นของโจหยวนก็ดังกึกก้องขึ้น โจหยวนชั้นเรียนระดับหนึ่ง ขอท้าประลอง ฉีเย่ชั้นเรียนระดับสอง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ยี่สิบเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โจหยวนก็กำลังจะปะทะกับฉีเย่แล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ